ละครสั้น fc เรื่องต้นอ้อภาคสองตอนที่แปดมาแล้วค่ะ หลังจากที่คุณครูคิตตี้เฝ้าดูพฤติกรรมของสามีอยู่นาน คุณครูคิตตี้ก็เริ่มมีความหึงหวงสามีขึ้นมาทันที เพราะสามีของคุณครูนั้นแสดงท่าทีชอบต้นอ้ออย่างชัดเจน
ต้นอ้อ กินเยอะๆนะ นี่ฉันทำเผื่อเธอเป็นพิเศษเลยรู้หรือเปล่า กินเยอะๆ จะได้โตเร็วๆ อีกสองสามปี เธอก็จะเป็นสาวแล้ว ท่าทางจะสวยมากๆเลยนะเนี่ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยคะ โตเป็นสาวแล้วสวย มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่มีอะไร ก็แค่ชมเฉยๆ เธอนี่คิดมากไปได้
หน่อย อย่าให้ฉันรู้นะ จริงสิต้นอ้อ กินข้าวไม่อร่อยเลยอะ ฝากไปซื้อน้ำปลากับชูรสให้หน่อยได้ไหม ไปตอนนี้เลยนะ ครูอยากจะกิน
อะไรกัน ต้นอ้อยังกินไม่เสร็จเลย ของแค่นี้ เดี๋ยวฉันไปซื้อที่ห้างให้ก็ได้ ไม่เห็นต้องใช้เลยนี่นา
ฉันจะใช้เดี๋ยวนี้ค่ะ เข้าใจไหมคะ จะใช้เดี๋ยวนี้ ไปเลยต้นอ้อ กินข้าวไม่อร่อยเลย ไม่มีน้ำปลาชูรส ไป รีบไปซื้อเลย ได้ค่ะคุณครู ถ้าอย่างนั้น รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหนูจะวิ่งไปซื้อที่หน้าปากซอยให้ค่ะ อืม รีบไปรีบกลับก็แล้วกันนะ ฉันยังอยากกินข้าวอร่อยๆอยู่
เป็นอะไรของเธอเนี่ย ผีบ้าเข้าหรือไงฮะ ปกติก็เห็นแสนดี วันนี้เป็นแม่มดซะอย่างนั้น หึ เป็นอะไร
เป็นอะไรนั่นเหรอ ถามใจตัวเองดูสิคะ อย่าให้ฉันรู้นะคะ ว่าคุณคิดไม่ซื่อกับต้นอ้อ ฉันไม่เอาคุณไว้แน่ คอยดู ขอบคุณมากนะคะ ไว้จะมาอุดหนุนใหม่ค่ะ เฮ้ย เสร็จสักที กำลังกินข้าวอร่อยเลย จริงสิ ตอนนี้คุณครูคิตตี้ เป็นอะไรนะ ดูแปลกๆยังไงบอกไม่ถูก ฮึมโอ้โห เมืองเราเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ดูสิฮึมและคุณอาผู้ชายก็ใจดีแปลกๆด้วยฮึมอะไรกันเนี่ย ฉันชนเด็กเหรอ เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่าหนู นี่ เธอ เป็นอะไรหรือเปล่า ลิวได้ขับรถชนต้นอ้อ ตอนนี้ไม่รู้ว่าอาการของเธอเป็นยังไงบ้าง เขารู้สึกตกใจมาก ทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย แล้วโรงพยาบาลไปทางไหน หรือว่าแจ้งกู้ภัย ไม่สิ ยังไงดี ใช่ เราต้องพาไปส่งโรงพยาบาล หนู อย่าเป็นอะไรนะ เฮ้ย มาถึงก็เกิดเรื่องเลยเหรอเนี่ย ขอโทษนะครับ ทางไปโรงพยาบาลทางไหนครับ
ตรงไปค่ะ แล้วก็ถึงแล้วค่ะ โรงพยาบาลใหญ่ๆนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่ อย่าเป็นอะไรนะ ขอร้องล่ะ
คุณเป็นญาติของคนไข้หรือเปล่าครับ
เอ่อ ไม่ใช่ครับ ผมเป็นคนขับรถชนเธอนะครับ ตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
แปลกนะครับเนี่ย ไม่เป็นอะไรเลย ก็แค่ถลอกนิดหน่อยเท่านั้น พักอีกสัก สามสี่ วันก็คงกลับบ้านได้แล้ว คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
เฮ้ย โล่งอกไปที ฉันก็คิดว่าจะเป็นอะไรซะอีก ฮึม ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวฉันจะกลับมาเยี่ยมเธอใหม่นะ เมื่อเร็วรู้ว่าต้นอ้อไม่ได้เป็นอะไรมาก เขาจึงกลับบ้านไป
โรงพยาบาลนี้หรอกเหรอเนี่ย เฮ้ย จะเป็นอะไรมากหรือเปล่านะ วิ่งเร็วๆสิคุณ ต้นอ้อเป็นอะไรมากหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย ไปทางไหนเนี่ย ให้ตายสิ นู่นไงพยาบาล ไปติดต่อหน่อยสิ แล้วนี่ พามาโรงพยาบาลร้างหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีคนไข้เลยเหรอ จะรักษาดีหรือเปล่า คนไข้ชื่อ เอ่อ ต้นอ้ออยู่ห้องไหนครับ
อะไรกันเนี่ย จะรีบไปไหน เขาก็บอกอยู่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก ฮึม
ต้นอ้อ เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไหน ดูหน่อยสิ ขาแข้งหักหรือเปล่าเนี่ย ใครกัน บังอาจมาชน ฉันจะแจ้งความ จับให้ติดคุกหัวโตไปเลย คอยดูสิ
คุณคะ หมอก็บอกแล้วนี่คะ ว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก ที่สลบเพราะว่าตกใจ
ไม่รู้หรอก ผมก็เป็นห่วงไว้ก่อน ถ้าเป็นอะไรมาก จะทำยังไงล่ะ ฮะ ไม่คิดบ้างเหรอ คุณนี่ ใจร้ายชะมัดเลย ไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นคนใจร้ายขนาดนี้ ไปเลย ไปถามหมอเลย ว่าเป็นยังไงบ้าง
ฉันขอเตือนคุณอีกครั้งนะคะ ถ้าคุณทำพฤติกรรมแบบนี้อีกเมื่อไหร่ ฉันจะไล่ต้นอ้อออกจากบ้านทันที จำเอาไว้ด้วย
เป็นบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ หึงแม้กระทั่งเด็ก เธอโตแล้วนะ จำเอาไว้ด้วย
คุณเองก็เหมือนกันนะคะ จำเอาไว้ด้วย น่าโมโหชะมัดเลย อะไรกันเนี่ย แสดงออกขนาดนี้ ยังจะปฏิเสธเฉยเลย แล้วฉันจะทำยังไงต่อไป เฮ้ย ก็ขออย่าให้เป็นอย่างที่คิดก็แล้วกัน สามีฉันไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ตั้งแต่แต่งงานกันมา สวัสดีค่ะคุณหมอ ฉันเป็นผู้ปกครองของต้นอ้อนะคะ
เด็กไม่เป็นอะไรมากหรอกครับ รอดูอาการสัก สามสี่ วัน ก็น่าจะกลับบ้านได้แล้วครับ
ถ้าไม่เป็นอะไรมาก ฉันขอออกตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เพราะว่าค่าห้องที่นี่แพงมาก ฉันคงไม่มีปัญญาจ่ายหรอกค่ะ
แต่ว่าคนขับรถชนเขาจ่ายหมดแล้วนะครับ ทั้งค่าห้องและค่ารักษา
อย่างนั้นหรอกเหรอคะ ถ้าอย่างนั้น ค่าห้องที่เกินมา ช่วยโอนให้ฉันด้วยนะคะ เพราะว่าฉันจะให้เด็กออกวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย กลับตอนนี้ตอนไหน มันก็ต้องกลับอยู่ดี ได้ค่าส่วนต่างห้องมาตั้งเยอะ ดีจังเลย
ต้นอ้อ เธออย่าเป็นอะไรนะ ต้นอ้อ อย่าเป็นอะไรนะ ขอร้องได้โปรด ฉันชอบเธอจริงๆนะ ใช่ ฉันชอบเธอ ต้นอ้อ อย่าเป็นอะไรนะ สัญญากับอานะ ต้นอ้อ เธออย่าเป็นอะไร ถ้าเธอฟื้น ฉันจะให้เธอกินทุกอย่าง ดีกับเธอให้มากๆเลยนะ ต้นอ้อ ฟื้นเธอ ขอร้อง
คุณครูคิตตี้ได้ฟังทั้งหมดแล้ว รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และโมโหต้นอ้อมากขึ้นกว่าเดิม เช้าวันต่อมา ลิวได้มาเยี่ยมต้นอ้อ แต่พยาบาลบอกว่าผู้ปกครองของต้นอ้อได้รับกลับไปแล้ว อย่างนั้นหรอกเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นขอบคุณคุณพยาบาลมากนะครับ ผมกลับก่อนนะ อืมรับกลับไปแล้วเหรอเนี่ย ทำไมรีบจัง แต่ถ้าเธอสบายดี ฉันก็ดีใจด้วยนะ อะไรกันเนี่ย ให้ออกมาช่วยกันขายของ จนป่านนี้จะเที่ยงแล้ว ยังไม่มาอีกเหรอ ไปไหนของเขากันนะ อย่าให้รู้นะ ว่าแอบไปทำอะไรกัน ลับหลังฉันและแล้วสามีของคุณครูก็มา ในมาดใหม่ เขาไปตัดผม ซื้อเสื้อผ้าใหม่ ให้ดูเด็กลงกว่าเดิม อะไรกันคะเนี่ย ผีอะไรเข้าสิงคะ แต่งตัวแบบนี้ ไม่ร้อนหรือไงคะ
ร้อนแล้วทำไม ก็คนมันหล่อ ดูสิ ผมตัดผมใหม่ หล่อเลยใช่ไหม คุณว่ายังไง ชอบหรือเปล่าแบบนี้ คุณคิดว่าคุณชอบหรือเปล่า
ไม่เห็นจะได้เรื่องเลย เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย